สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็เป็น คลิปนี้นะคะ เจอกันอีกทีหนึ่งแล้วนะคะสำหรับ การ unbox แกะกล่องนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จาก vivo นะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะทรายนะคะ เป็นพนักงานแนะนำสินค้าบริษัท V Digital นะคะ วันนี้ก็จะ ขออนุญาตนะคะ มาแกะกล่องนะคะ สินค้าตัวใหม่ให้ดูกันนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเป็น vivo Y Series นะคะ เป็นชื่อรุ่น Y72 นะคะ ตัวนี้ในซีรีส์ Y 5G ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยราคาไม่ถึงหมื่นรองรับ 5G แล้วลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ ไปเลย รุ่นนี้นะคะจะออกมา 2 สีด้วยกันนะคะ มี 2 สีให้เลือกนะคะ เป็นสี Graphite Black แล้วก็Dream Gold ใช่ไหม <laughs> สีที่เราได้ดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสี Dream Gold นะคะ เดี๋ยวเขาได้ดูตัวนี้ละกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้ก่อนเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ แบบนี้นะ ก็จะมีในนี้ก่อนเลยนะคะ อันดับแรกลูกค้าจะได้เคสใสไปด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเซตเคสใสกันกระแทกนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ใช้แล้วเปลี่ยนสีได้ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดใบรับประกันนะคะ โอเค หลังจากที่เราดูชุดใบรับประกันกับตัวเคสไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูทางด้านของอันนี้ก็จะมีตัวเครื่องเข้ามานะคะ สติกเกอร์ใบรับประกันเนาะ แล้วก็แท่นลงมานะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามีหูฟังมาให้ด้วยนะคะ ในซีรีส์ Y ส่วนใหญ่แล้ว ลูกค้าจะไม่ได้หูฟังมา แต่ว่า Y72 ตัวนี้ 5G นะคะ มาให้ครบชุดเลยนะคะ ทั้งหัวชาร์จนะคะ ตัวนี้เป็น9โวลต์2แอมป์นะคะ ชาร์จเร็วถึง 18 วัตต์เลย แล้วก็มีสายชาร์จมาด้วยนะคะ แล้วก็มีหูฟังนะคะความพิเศษนะคะของชุดชาร์จของ vivo เนี่ย คือถ้าลูกค้ามีสายมีแค่อะแดปเตอร์ที่เป็น9โวลต์2แอมป์ชาร์จไวตัวนี้อันเดียว สายเนี่ยลูกค้าสามารถเอาสายที่อื่นที่เป็นเขาเรียกอะไรสายตลาดนัดซื้อเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย มาเสียบเข้ากับหัวชาร์จไวมันก็จะยังชาร์จไวอยู่นะ แต่ว่าเกิดเอาสายไปเสียบกับหัวชาร์จที่มันไม่ได้ชาร์จไวมันก็ไม่ได้ไวขึ้นมานะลูกค้านะ โอเค 3 ชิ้น อะแดปเตอร์สายชาร์จหูฟังครบนะคะตรงนี้ ก็ประทับใจไปนะ ได้ของครบ ทีนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ มาดูดีไซน์ตัวเครื่องกัน อันนี้จะเป็นเครื่อง demo นะคะ ก็ไม่ได้เป็นบริษัทไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใด อันนี้อาศัยเครื่อง demo ของร้านนะคะ มาแล้ว ตัวนี้นะคะ สี Dream Go นะ อีกสีหนึ่งจะเป็นสี Graphite Black ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวนี้นะคะ เป็นดำไล่เฉด เทาเงินไปด้วยนะคะ คล้ายๆ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นรุ่นอื่นนะคะแซวมาให้ดูเป็นคร่าวๆ เพราะว่าทางเขตเนี่ยยังไม่ได้สื่อ ยังไม่ได้ตัวโมเดล mock up ของรุ่นมานะคะ อันนี้ก็คือให้ดูอันนี้ไปก่อนนะคะ ตัวนี้ความพิเศษนะคะ หน้าจอใหญ่มากลูกค้า ตัวนี้ได้หน้าจอกว้างถึง 6.58 นะคะ เป็น Full HD Plus ด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้ CPU ตัวใหม่นะคะ เป็น Dimensity นะคะ 700 นะ ต้องบอกว่าสายเกมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะ ดีเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องให้ดูด้วย เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องสเปคเนี่ยไปคร่าวๆด้วยนะคะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยก็ให้มาเป็นกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านนะคะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยให้ถึง 64 ล้านเลยนะ มีเลนส์ ultra wide ด้วย 8 ล้านนะคะ แล้วก็macro bokeh ตัวนั้นก็ไปอีก 2 ล้านพิกเซลด้วยกันนะ แบตเตอรี่ก็ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ 5,000 มิลลิแอมแถมมีชาร์จไวอีก 18 วัตต์ โดยปกติแล้วค่ะ รุ่นที่ได้ชาร์จไวเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ไม่ถึง 5,000 เนาะ จะเป็นแบตเตอรี่สัก 4,000 4,500 อะไรประมาณนี้ แต่รุ่นนี้นอกจากแบตเตอรี่เยอะแล้วมีชาร์จไวมาด้วยนะคะ ก็จุๆกันไปนะแบตเตอรี่ 5,000 นะคะ รองรับการใช้งานนะคะ ทั่วไปได้ถึง 16 ชั่วโมง เล่นเกมต่อเนื่องได้ถึง 8 แล้วก็ 9 ชั่วโมงนะ ตัวนี้เนาะอ่ะ เปิดแล้ว นี่เปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ จะดูไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าก็เพิ่งจะ เจอกับตัวเครื่องเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาต activate เครื่องไปพลางๆก่อนนะ รุ่นนี้นะคะ เปิด pre-order นะคะ ในวันที่ 23 นะคะ 23 มีนาคมนะคะ แล้วก็เริ่มรับเครื่องในวันที่ 30 ใช่ปะเซลล์ เริ่มรับเครื่องในวันที่ 30 นะคะสิทธิ
31วันแรก
รับ 31 ตกลง 31อ่ะเอาใหม่
31 วันแรก
เปิด pre-order วันที่ 23 มีนาคมนะคะ สิ้นสุดการ pre-order วันที่ 30 มีนาคม เริ่มรับเครื่องวันแรกในวันที่ 31 มีนาคมนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า pre-order ก็คือ ในตัวรุ่นนี้เปิดตัวที่ราคา 9,999 บาท ใช่ปะ และลดราคาพิเศษสำหรับลูกค้า pre-order 1,000 บาท ราคาเครื่องเหลือเพียงแค่ 8,999 บาทนะคะ ในส่วนของค่า pre-order ก็ P 500 บาท หรือตามช่องทางที่ลูกค้าไปจองนั่นเองนะคะ สามารถนะคะจองได้ที่หน้าร้านdealer ORG นะคะ OPP ทั่วไปนะคะ หมายถึง ร้านตู้บางร้านก็มี pre-order แล้วก็ร้าน AS2 Detox Detox <laughs> DTAC มันไม่ใช่มุกมันผิดจริง <laughs> นะ AS2 DTAC ตรงนี้ก็มีให้ pre-order นะคะ สามารถไป pre-booking ได้นะคะ แล้วก็ร้าน Banana J Mart CSC นะคะ หรือว่า King Kong DNA อะไรพวกนี้นะคะ BKK อะไรเนี่ยมี pre-order หมดเลยนะคะ ทุกหน้าร้านส่วนมากก็จะเป็นค่า pre-order อยู่ที่ประมาณ 500 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนอกจากที่ลูกค้าจองได้ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ เหลือ 8,999 บาทแล้วนะคะ มี VIP card ให้ด้วยนะ ใช่ไหมเซลล์เรามี VIP card ให้ด้วยนะ สิทธิพิเศษ VIP card ก็คือประกันเครื่อง 3 ปี เนาะคือ
ประกันจอแตก3 เดือน
อ๋อ ประกันจอแตก 3 เดือน นึกว่าให้ 3 ปี โอเค เอาใหม่ก็คือสิทธิพิเศษสำหรับVIP card นะคะก็คือประกันหน้าจอแตกให้ 3 เดือนนั่นเองนะ นะคะ ในส่วนของ Unbox นะคะทรายก็ ให้ดูไปแล้วนะคะว่าเราได้อะไรไปบ้างนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเราทวนกันอีกทีนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูฟังก์ชันเครื่องคร่าวๆนะคะ ก็คือในกล่องเมื่อสักครู่ที่เราแกะมานะคะ ลูกค้าจะได้เคสใสนะคะ ได้หูฟังนะคะ ได้ตัวอะแดปเตอร์สายชาร์จนะคะ ที่เป็นชุดชาร์จครบเลยนะคะ หูฟังก็จะเป็นหูฟังของรุ่น vivo เลยนั่นเองนะคะนะทีนี้มาดูของส่วนของดีไซน์เครื่องค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ให้อัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ 20ต่ออะไรวะ 20 ต่อ 9 20 ต่อ 9 ถูกแล้วนะ ก็คือกว้างมากแล้วก็ตัวขอบจอเนี่ยบางเพียงแค่ 2.4 2.4 อะไรนะ 2.44 เหรอ 2.44 เมตรนะ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 190 กรัมนิดๆ เออ นะ ก็เบาอยู่แหละ นะ สวยมากอะ่ะ เห็นปะ
มันจะเป็นสีด้านด้วยนะตัวเนี้ย มันก็จะกันรอยนิ้วมือ
เหมือนหน้าพี่ไหม
<laughs> กันรอยนิ้วมือค่ะแต่อีกสีหนึ่งฝาหลังจะเป็นแบบเงา
<laughs> แบบเงา
ใช่จะเป็นสองสไตล์สองแบบ
ใช่ ใช่ ก็คือชอบแบบด้านก็แบบนี้ ถ้าชอบแบบใสก็แบบนี้เนาะ ทีนี้ค่ะ สแกนนิ้วตัวนี้สแกนนิ้วจะสแกนอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยเป็นแบบ USB Type C นะคะ ชาร์จได้แบบ USB Type C แล้วก็แท่นรูฟัง 3.5 ของเรายังอยู่นะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่ม Memory Card up to 256 GB นะคะ แรม8 ROM 128 นะคะ เดี๋ยวก็บอกสเปคกันไปเลยคร่าวๆเนาะได้แรม8 ROM 128 นะคะ ตัว ของ vivo นะคะ Y725G ตัวนี้รองรับสัญญาณ 5G ทั้งแบบ SA และ NSA ด้วยนะคะ ของเราเนี่ยเป็น 5G แบบ Dual อะไรอะ Dual Mode นะคะ รองรับ 5G ทุกเครือข่ายนั่นเองเนาะตัวนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะใช้สัญญาณอะไรนะคะ ก็สามารถอัปเดตแล้วก็ใช้งานได้ต่อเนื่องแบบทันสมัยสุดๆไปเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะยังมีกล้องนะมีกล้องหลังที่ให้ความละเอียดถึง 64 ล้านนะคะ ตัวนี้สามารถถ่ายภาพได้คมชัดสวยงามนะคะ ถึงแม้เราจะไม่สวย vivo ก็ทำให้คุณสวยได้นะคะ แล้วก็มีแบตเตอรี่เนี่ย 5,000 มิลลิแอมพกพาสะดวก น้ำหนักเบา เอาไปข้างนอก ไม่ต้องพก power bank นะคะ ให้หนักกระเป๋า ไม่ต้องพกที่ชาร์จให้หนักกระเป๋านะคะ ถึงแม้ว่าจะพกที่ชาร์จไปนะคะ ก็สามารถชาร์จได้ไวด้วย แต่หายห่วงเรื่องแบตเตอรี่หมด เพราะว่าสามารถใช้งานต่อเนื่องนะคะ ในการใช้โซเชียลทั่วไปนะคะ ก็คือFacebook LINE อะไรพวกนี้ลูกค้าใช้แบบนี้นะคะ ก็อยู่ได้ประมาณ 16 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นการเล่นเกมแบบต่อเนื่องนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณ 9 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยก็ใหญ่มากๆเลย 6.58 นะคะ แล้วก็จะรับชมเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นการเล่นเกมนะคะ ถือถนัดมือนะคะ ชมภาพวิดีโอได้อย่างถนัดตาเลยนะ แล้วก็มีแรม 8 ด้วย แรม 8 รอม 128 กิกะไบต์นะคะ เก็บข้อมูลเก็บแอปได้เยอะสุดๆไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในวันนี้นะคะทรายก็แนะนำนะคะ ในการแกะกล่องแล้วก็สเปคคร่าวๆสำหรับรุ่น vivo Y72 ไปแล้ว
สำหรับการแกะกล่องนะคะก็ จบไปแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าเราเริ่ม pre-booking กันตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ 23 มีนาคมนะคะ จนถึงวันที่ 30 นะคะ รับเครื่องวันแรกนะคะ อยู่ที่วันที่ 31 นะคะ มีนาคมนะคะ สามารถรับเครื่องได้ที่หน้าร้านเลย สิทธิพิเศษนะคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ pre-booking นะคะ ก็ จะได้รับส่วนลด 1,000 บาทนะคะ จากราคาเปิดตัวนะคะ 9,999 บาทนะคะ เปิดตัวอยู่แค่ ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ ได้เครื่องรุ่นใหม่ที่รองรับ 5G นะคะ แล้วก็ลดไปเลยนะคะสำหรับลูกค้า pre-order 1,000 บาท ก็เหลือสุทธิเพียงแค่ราคา 8,999 บาท ก็สามารถได้เป็นเจ้าของนะคะสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะคะในซีรีส์ Y นะคะของ vivo ของเรานะรองรับ 5G ด้วยนะคะ จ่ายแค่หลักพันก็ได้สมาร์ทโฟนที่รองรับ 5G นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะได้รีวิวการ unbox ไปแล้ว แล้วก็บอกสเปคการใช้งานกับเทคโนโลยีคร่าวๆไปแล้วนะคะ หวังว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็คงจะชื่นชอบ แล้วก็สามารถทดลองเล่นเครื่อง demo ได้ที่หน้าร้านเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ